สนับสนุนโดย Bene Plus by Benefit Protein โปรตีนดีๆ จากพืชผสมไฟเบอร์คูณ 2
คดีฆาตกรรมที่เรียกได้ว่าโหดเหี้ยมที่สุดในประวัติศาสตร์แคนาดาเลยก็ว่าได้ค่ะ คือฆาตกรเนี่ยไม่ได้ลงมือเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นค่ะ แต่มีคนรักนะคะเคียงข้างทุกครั้งที่ก่อเหตุค่ะ ซึ่งเขาทั้งคู่นะคะก็มีแรงดึงดูดซึ่งกันและกันเนาะพูดคุยกันถูกคอเลยค่ะ และสิ่งที่พวกเขาเข้ากันได้ดีเลยนั่นก็คือเรื่องของบนเตียงค่ะ เพราะทั้งคู่เนี่ยต่างตอบสนองความรุนแรงทางเพศให้กับอีกฝ่ายได้นั่นเองนะคะ จุดนี้แหละค่ะที่ทำให้ทั้งคู่เนี่ยรู้สึกเหมือนว่าอีกฝ่ายเนี่ยคือคู่แท้คือคู่ที่ใช่นะคะ ความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยจริงจังถึงขนาดที่ว่าประกาศมั่นในปี 2533 ค่ะ และปีนี้เองแหละค่ะที่เป็นจุดเริ่มต้นของคดีฆาตกรรมสะเทือนขวัญของชาวแคนาดาค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องPAKARANUMนะคะ ทุกวันพุธและเวลา1 ทุ่มตรงอีกเช่นเคยค่ะสำหรับสัปดาห์นี้หรือว่า EP นี้นะคะ จูก็จะมาเล่าเกี่ยวกับคดีฆาตกรรมที่เรียกได้ว่าโหดเหี้ยมที่สุดในประวัติศาสตร์แคนาดาเลยก็ว่าได้ค่ะ และสิ่งที่น่าสนใจของคดีนี้คืออะไรรู้ไหมคะ คือฆาตกรเนี่ยไม่ได้ลงมือเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นค่ะ แต่มีคนรักนะคะเคียงข้างทุกครั้งที่ก่อเหตุค่ะ และมากไปกว่านั้นนะคะ คู่รักคู่นี้เนี่ยดูผิวเผินดูเหมือนจะเป็นคู่รักที่สมบูรณ์แบบใช่ไหมคะ ทั้งฐานะดีหน้าตาดี ดูแล้วมันเหมาะสมยิ่งกว่าอะไรดีใช่ไหมล่ะคะ แต่ใครจะไปรู้ว่าลึกลงไปแล้วเนี่ยสิ่งที่พวกเขาเข้ากันได้ดีนั่นก็คือมีจิตใจที่โหดเหี้ยมอำมหิตเหมือนกัน วันนี้นะคะจูจะพาไปย้อนคดีของพอล เบอร์นาโดและคาร์ล่า โฮมากาฆาตกรคู่รักฉายาเคนกับบาร์บี้ค่ะ พอล เบอร์นาโดนะคะเกิดเมื่อปีพ.ศ. 2507 ค่ะที่เมืองสการ์บอโรรัฐออนแทรีโอที่อยู่ตอนกลางของประเทศแคนาดา พอเป็นลูกคนสุดท้ายของครอบครัวค่ะที่มีรูปร่างหน้าตาดี ผมบลอนด์ทองธรรมชาติ และมีตาสีฟ้าค่ะ อีกทั้งครอบครัวนี้เนี่ยก็เป็นครอบครัวที่มีฐานะดีเลยทีเดียว แต่ติดตรงที่ว่าชีวิตคู่ของพ่อแม่พอเนี่ยไม่ได้ราบรื่นเท่าไหร่นะคะ ถึงแม้ว่าจะมีลูกด้วยกันทั้งหมด 3 คนแล้วนะคะ เคนเนต เบอร์นาโดเนี่ยผู้ที่เป็นพ่อเนี่ยมักจะมีนิสัยที่ชอบใช้ความรุนแรง และชอบข่มเหงแม่ของพออยู่เป็นประจำค่ะ เขาเนี่ยมักจะใช้อารมณ์บันดาลโทสะในการทำร้ายมาริลินเบอร์นาโดแม่ของพออยู่หลายครั้ง ยังมีรายงานอีกว่าเคนเนตนะคะถูกตั้งข้อหาล่วงละเมิดทางเพศพี่สาวของพอ เพราะว่าชอบแอบส่องลูกเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่บ่อยครั้งค่ะ และถึงขั้นกระทำอนาจารเลยทีเดียว เมื่อสถานการณ์ในครอบครัวเนี่ยเริ่มแย่ขึ้นเรื่อยๆ คนเป็นแม่เนี่ยก็เป็นซึมเศร้าจนไม่สามารถดูแลลูกๆได้นะคะ ในทางกลับกันเนี่ยพอเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกแย่สักเท่าไหร่ค่ะ เขาเนี่ยซึมซับพฤติกรรมของพ่อนะคะ มองเห็นว่าพ่อของตัวเองเนี่ยเป็นไอดอลค่ะ ทุกครั้งเวลาที่พ่อของเขาเนี่ยทำพฤติกรรมแย่ๆกับผู้หญิงเนี่ยโหเขาจะมองว่าพ่อของเขาเนี่ยเท่มากค่ะ จูเชื่อว่านี่แหละค่ะคือจุดกำเนิดปีศาจร้ายในตัวพอลค่ะที่เลวร้ายไปกว่านั้นนะคะตอนอายุ 17 ปีเนี่ยพ่อแม่ของพอลเนี่ยทะเลาะกันอย่างรุนแรงค่ะด้วยข่าวลือที่ว่าพอลเนี่ยไม่ใช่ลูกของเคนเนตแต่เป็นลูกของชู้รักค่ะคาดว่าแม่ของพอลเนี่ยมีเพศสัมพันธ์กับคนเก่านะคะจนท้องพอลออกมานะคะพอลเนี่ยที่รับรู้เรื่องนี้นะคะก็รู้สึกเจ็บปวดเป็นอย่างมากเนาะเขาเนี่ยแสดงออกด้วยการต่อต้านแม่นะคะด่าแม่ด้วยคำหยาบคายนะคะว่าเป็นโสเพณีบ้างเป็นคนเลวบ้างนะคะโหแต่ละคำที่ด่าออกไปนี่คือ เจ็บปวดจริงๆค่ะและหลังจากนั้นนะคะพอก็กลายเป็นเด็กเกเรค่ะเริ่มมีพฤติกรรมขโมยของเผาข้าวของคนอื่นบ้างนะคะทำตัวเป็นอันธพาลบ้างและที่หนักไปกว่านั้นคือพอเนี่ยมีเพื่อนสนิทที่ชักจูงไปในทางที่ผิดค่ะเพื่อนสนิทของพอนะคะที่อยู่ระแวกเดียวกันเนี่ยก็สอนให้พอเนี่ยรู้จักกับการมีเซ็กในรูปแบบต่างๆซึ่งก็เป็นจุดที่ทำให้พอเนี่ยเริ่มสนใจในกิจกรรมทางเพศแบบรุนแรงค่ะจนเป็นสาเหตุในการก่อคดีในอนาคตนั่นเองพฤติกรรมเลวร้ายของพอนะคะถูกซ่อนไว้ภายใต้ภาพลักษณ์เทพบุตรของเขาค่ะตลอดชีวิตวัยรุ่นจนวัยทำงานนะคะเรียกได้ว่าเป็นขาขึ้นของเขาก็ว่าได้ค่ะเพราะนอกจากรูปร่างหน้าตาดีที่หล่อมากๆของเขาแล้วเนี่ยเขายังเป็นคนที่เรียนเก่งอีกด้วยเขาก็ทำคะแนนได้ดีในวิชาวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์และมีหัวทางด้านธุรกิจอีกด้วยนะคะในตอนที่เขาเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยก็ได้เลือกเรียนสาขาบริหารธุรกิจและการตลาดค่ะและแน่นอนค่ะว่าเขาก็ได้คว้าใบปริญญามาได้สำเร็จนะคะและมีหน้าที่การงานที่ดีทำค่ะหนุ่มหล่อโปรไฟล์ดีขนาดนี้นะคะแน่นอนค่ะว่าพอก็มีสาวๆเข้ามาพัวพันมากมายนะคะแต่ไม่ว่าเขาจะมีแฟนหรือว่าออกเดทกับสาวๆกี่คนเนี่ยก็ต้องเลิกรากันไปทุกรายค่ะเพราะตัวตนที่แท้จริงของพอลเนี่ยไม่มีสาวๆคนไหนรับได้นะคะอย่างที่บอกค่ะว่าเขาเนี่ยมีรสนิยมทางเพศค่อนข้างที่จะรุนแรงซาดิสแล้วก็วิตถารด้วยต่อมาเกิดคดีสะเทือนขวัญย่านสกาบอโรนะคะซึ่งเป็นย่านที่พอลเนี่ยทำงานอยู่ด้วยคนร้ายเนี่ยก่อเหตุข่มขืนอย่างต่อเนื่องมีเหยื่อหลายต่อหลายคนค่ะซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นผู้หญิงที่มีอายุ 15 ปีถึง 22 ปีนะคะแต่ก็ไม่มีใครสามารถจับผู้ก่อเหตุได้ค่ะลักษณะการก่อเหตุคือเหยื่อเนี่ยจะถูกมีดจี้ช่วงกลางดึกค่ะแล้วถูกกระทำชำเราทั้งทางด้านหน้าและด้านหลังทางตำรวจเองนะคะก็มีความพยายามตามจับผู้ร้ายสอบปากคำเหยื่อถึงรูปพรรณสันฐานของผู้ร้ายนะคะจนได้ทราบว่าเป็นผู้ชายผิวขาวรูปร่างสันทัดอายุราวๆ 20 ปีอยู่มาวันหนึ่งนะคะก็มีผู้หญิงเนี่ยมาแจ้งเบาะแสกับตำรวจว่านักข่มขืนแห่งสกาบอโรนะคะคล้ายกับคนที่เธอรู้จักค่ะนั่นก็คือพอลเธอมารู้อีกว่าพอลเนี่ยชอบมีเซ็กแบบวิตถารปี 2533 นะคะในขณะที่พอลเนี่ยอายุ 26 ปีนะคะเขาก็ถูกตำรวจเรียกสอบปากคำค่ะแต่ก็รอดไปได้นะคะทางเจ้าหน้าที่สืบสวนเปิดเผยว่าพอลเนี่ยดูไม่ใช่คนที่จะไปข่มขืนใครได้นะคะเขามีบุคลิกที่ดีพูดจาสุภาพแล้วก็มีรสนิยมนะคะตอบคำถามตำรวจเนี่ยได้อย่างฉะฉานยอมให้ตำรวจเนี่ยตรวจสอบทุกอย่างเลยค่ะทางเจ้าหน้าที่เลยไม่มีใครเชื่อว่าพอลเนี่ยจะเป็นผู้ร้ายได้นั่นเองค่ะในระหว่างนั้นนะคะพอลก็ได้พบกับสาวสวยคนหนึ่งค่ะที่เปรียบเสมือนว่า เป็นส่วนที่ขาดหายไปของชีวิตเขานะคะ เธอชื่อว่าคาร่า โฮมกานะคะ พอกับคาร่าเนี่ยคบกันและจริงจังถึงขั้นมีการมั่นหมายกันในเวลาต่อมาค่ะ เรามาดูกันว่าคาร่าเป็นใครมาจากไหนนะคะทำไมถึงเข้ากับพอลได้ดี คาร่า โฮมกาเกิดวันที่ 4 พฤษภาคม 2513 ในรัฐออนตาริโอ ประเทศแคนาดา เป็นลูกคนโตของโดโรธีและคาเรล โฮมกานะคะ มีน้องสาวอีก2คนชื่อลอรีและแทมมี่ คาร่าเป็นเด็กเรียนเก่งค่ะ รักสัตว์และเป็นดาวเด่นของการแสดงในโรงเรียนอีกด้วย แต่ครอบของเธอนะคะมีปัญหามากค่ะ พ่อของคาร่าเนี่ยเป็นคนที่มักมากในกามนะคะ ชอบไปนอนกับผู้หญิงคนอื่น ส่วนแม่ของเธอเนี่ยก็สนับสนุนด้วยการพาผู้หญิงจากนอกบ้านเนี่ยมาให้สามีของเธอหลับนอนด้วยค่ะ บางทีเนี่ยก็มีการร่วมหลับนอนในลักษณะของเซ็กหมู่นะคะ ตัวคาร่าเนี่ยเมื่อโตขึ้นนะคะ เขาก็รับรู้เรื่องราวเหล่านี้ค่ะ ซึ่งมันก็ทำให้ตัวคาร่าเองเนี่ยรู้สึกไม่พอใจแล้วก็เกลียดพ่อตัวเองมากๆนะคะ พฤติกรรมของพ่อและแม่ของคาร่าเนี่ยส่งผลกับพฤติกรรมของคาร่าที่กำลังโตเป็นวัยรุ่นค่ะ จากเด็กที่เรียนเก่งนะคะ แล้วเข้าสังคมได้ดีเนี่ยกลับต่อต้านสังคมอย่างรุนแรงค่ะ แล้วใช้ชีวิตตามใจตัวเอง เริ่มมีการพูดจาหยาบคายบ้างนะคะ และทะเลาะกับคนอื่นอย่างไม่มีสาเหตุค่ะ และอีกหนึ่งจุดที่เปลี่ยนของคาร่านะคะ นั่นก็คือคาร่าเนี่ยได้เดินทางไปหาเพื่อนในสมัยวัยเด็กเนาะ ซึ่งเพื่อนผู้ชายคนนี้เนี่ยเขาก็สอนให้คาร่าเนี่ยรู้จักกับยาเสพติด แอลกอฮอล์ และที่สำคัญสอนวิธีมีเซ็กส์แบบซาดิสให้เธอค่ะ ในปี 2530 นะคะ คาร่าในวัย 17 ปีได้พบกับพอลในวัยที่ 23 ปีค่ะ ซึ่งเขาทั้งคู่นะคะก็มีแรงดึงดูดซึ่งกันและกันเนาะ พูดคุยกันถูกคอเลยค่ะ และสิ่งที่พวกเขาเข้ากันได้ดีเลยนั่นก็คือเรื่องของบนเตียงค่ะ เพราะทั้งคู่เนี่ยต่างตอบสนองความรุนแรงทางเพศให้กับอีกฝ่ายได้นั่นเองนะคะ พอกับคาร่าเนี่ยก็มีการนัดเจอกันอยู่เรื่อยๆนะคะ จนมีอยู่คืนนึงเนี่ย พอก็ได้ตัดสินใจบอกคาร่าว่าเฮ้ยฉันน่ะคือนักข่มขืนแห่งสการ์บอโรนะเว้ย แต่แทนที่คาร่าจะหนีไปใช่ไหมคะ เธอกลับรับได้ในสิ่งที่พอเป็นค่ะ และคบหาพอต่อไป จุดนี้แหละค่ะที่ทำให้ทั้งคู่เนี่ยรู้สึกเหมือนว่าอีกฝ่ายเนี่ยคือคู่แท้คือคู่ที่ใช่นะคะ ความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยจริงจังถึงขนาดที่ว่าประกาศมั่นในปี 2533 ค่ะ และปีนี้เองแหละค่ะที่เป็นจุดเริ่มต้นของคดีฆาตกรรมสะเทือนขวัญของชาวแคนาดาค่ะในเดือนธันวาคมนะคะในขณะที่ทุกคนเนี่ยกำลังเฉลิมฉลองเทศกาลคริสต์มาสอยู่นะคะ พอกับคาร่าเนี่ยก็มีการวางแผนว่าจะข่มขืนแทมมี่น้องสาวแท้ๆของคาร่านะคะ ที่ขณะนั้นเนี่ยเธอมีอายุเพียง 15 ปีเท่านั้น พอได้บอกกับคาร่าว่าเขาเนี่ยถูกใจแล้วก็ชอบแทมมี่ตั้งแต่แรกนะคะ อยากจะมีเซ็กส์แบบซาดิสกับแทมมี่ค่ะ หลังจากนั้นพอกับคาร่านะคะก็มีการวางยาศพแทมมี่ค่ะ และจัดการเธอแบบที่ตั้งใจเอาไว้นะคะ ซึ่งพวกเขาเนี่ยก็มีการกระทำรุนแรงกับเธอแล้วถ่ายคลิปวิดีโอเก็บไว้ดูค่ะ แต่แล้วจู่ๆก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นค่ะ แทมมี่เนี่ยเกิดขาดอากาศหายใจ ทางพอคาร่านะคะก็ไม่รอช้ารีบโทรเรียกรถพยาบาลทันที แต่ก็ไม่ทันการค่ะ แทมมี่เนี่ยได้เสียชีวิตลงไปก่อนนะคะ ซึ่งทางด้านพอคาร่าเนี่ยทุกคนอาจจะคิดว่าเฮ้ย ต้องถูกตำรวจจับแน่นอนค่ะ แต่จริงๆแล้วยังไม่ถูกจับนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยเอาหลักฐานทั้งหมดเนี่ยซ่อนไว้ทันค่ะ ตำรวจนะคะจึงสรุปคดีแทมมี่ว่าเกิดจากเมาจนหมดสติ และเกิดอาการสำลักจนตายค่ะ การตายของแทมมี่นะคะสร้างความร้าวฉานในชีวิตคู่ของพอลและคาร่าค่ะ เพราะว่าพอลนะคะยังคิดถึงแทมมี่และเบื่อหน่ายกับคาร่ามากขึ้นทุกวันค่ะ แต่คาร่านะคะเขาก็ยังรักพอลอยู่เหมือนเดิมนะคะ เธอเนี่ยพยายามทำทุกวิถีทางให้พอลเนี่ยอยู่ด้วย พยายามเอาใจใส่พอลทำตัวเองให้เหมือนกับแทมมี่บ้างนะคะ แต่ก็ไม่เป็นผลค่ะทุกคน ที่หนักกว่านั้นคือพอลเนี่ยเริ่มดำดิ่งสู่ด้านมืดค่ะ เขาเนี่ยอยากจะกลับไปฆ่าและข่มขืนใครสักคนอีกครั้งค่ะ ซึ่งเหยื่อรายต่อมานะคะก็คือเลสลี่เด็กหญิงวัย 14 ปีค่ะ พอเนี่ยได้เจอเลสลี่โดยบังเอิญในกลางดึกคืนหนึ่ง ซึ่งเขาก็ถูกใจเธอมากนะคะ ตัวเลสลี่เองเนี่ยก็ไม่ได้แบบหวาดกลัวคนแปลกหน้าเท่าไหร่ อาจจะเป็นเพราะว่าเธอเนี่ยยังเด็กแล้วก็ไร้เดียงสานะคะ ก็มีการพูดคุยกับพอสักพักค่ะ แต่จู่ๆเนี่ยพอก็ใช้มีดจี้และลักพาตัวเธอไปค่ะ พอได้จับเลสลี่ขังไว้ในบ้านนะคะ แล้วแก้ผ้าเธอออกค่ะ จากนั้นก็ทารุณกรรมเธอทางเพศ ซ้ำไปซ้ำมานะคะจนเด็กสาวเนี่ยต้องร้องขอชีวิตด้วยความเจ็บปวดค่ะ ทุกครั้งที่ก่อเหตุเนี่ยพอก็จะถ่ายคลิปเก็บไว้จนกลายมาเป็นหลักฐานในเวลาต่อมาค่ะ บางครั้งเนี่ยก็จะมีคาร่าเนี่ยมาร่วมวงด้วยนะคะ ก็คือทำอะไรแบบนี้ด้วยอะค่ะ สุดท้ายเนี่ยชีวิตเลสลี่ก็ต้องจบลงอย่างน่าเศร้านะคะทุกคน พอเนี่ยตัดสินใจฆ่าเธอทิ้งค่ะ จากนั้นเนี่ยก็หั่นร่างเธอเป็นชิ้นๆแล้วทิ้งลงแม่น้ำค่ะทุกคน เหยื่อรายสุดท้ายก็คือคริสเตียนอายุ 15 ปี เธอเนี่ยโดนกระทำไม่ต่างจากเลสลี่เลยค่ะ และจบลงที่ความตายเช่นเดียวกัน หลังจากการตายของเหยื่อรายที่ 3 นะคะ ชีวิตคู่ของพอลและคาร่าเนี่ยก็ดิ่งลงเหวเลยค่ะทุกคน พอลเนี่ยเริ่มปฏิบัติกับเธอเนี่ยรุนแรงมากขึ้น ด่าทอทุบตี เคยกระทืบถึงขั้นกระดูกซี่โครงของเธอเนี่ยหักไปเลยค่ะ เบ้าตาก็ช้ำนะคะ ซึ่งมันก็ทำให้ความอดทนของคาร่าเนี่ยมันถึงขั้นขีดสุดละ ทนไม่ไหวละ ในเมื่อคนที่เธอรักเนี่ยไม่ใยดีกับเธอเลย เธอก็จะไม่ทนแล้วก็จะไม่แคร์เขาอีกต่อไป คาร่าก็เลยย้ายออกจากบ้านพร้อมแจ้งจับพอข้อหาทำร้ายร่างกายนะคะ แต่พอเนี่ยก็รอดไปได้ค่ะ เพราะเขาเนี่ยไม่เคยมีประวัติอาชญากรรมมาก่อน แต่ค่ะทุกคน แต่การถูกจับกุมครั้งนั้นเนี่ยก็ทำให้ตำรวจเนี่ยตรวจ DNA ของพอและพบว่าตรงกับน้ำเชื้อที่พบในร่างของเลสลี่และคริสเตียนค่ะ ซึ่งมันก็ทำให้พอเนี่ยกลายเป็นผู้ต้องสงสัยเบอร์หนึ่งทันที ไม่เพียงแต่เท่านั้นนะคะคาร่าที่เคยเป็นเมียรักของพอเนี่ยก็เลือกที่จะสารภาพกับตำรวจทุกอย่างค่ะ เธอบอกกับตำรวจว่าพอนี่แหละค่ะคือนักข่มขืนแห่งสการ์บอโรนะคะ และเป็นคนลงมือฆ่าแทมมี่ เลสลี่ และคริสเตียนค่ะ นอกจากหลักฐาน DNA แล้วนะคะ ก็ยังมีหลักฐานของวิดีโอเนี่ยที่เป็นเครื่องยืนยันจนทำให้พอเนี่ยไม่สามารถหลุดดิ้นไปไหนได้ตำรวจก็บุกขึ้นบ้านเลยค่ะ เก็บพยานหลักฐานทุกอย่างคดีความของทั้งคู่เนี่ยก็ขึ้นสู่ชั้นศาลนะคะ คาร่าถูกตั้งข้อหาค่ะ แต่ทนายความของเธอนั้น สู้คดีค่ะ โดยบอกว่าเธอเนี่ยเป็นเหยื่อของพอลเหมือนกัน นอกจากนี้นะคะเธอยังมีอาการจิตอย่างรุนแรงด้วยศาลจึงตัดสินให้เธอเนี่ยจำคุก 12 ปีแทนที่จะตัดสินประหารชีวิตหรือว่าจำคุกตลอดชีวิตนั่นเอง ทางด้านพอลนะคะก็ถูกตัดสินโทษหลังจากคาร่าเนี่ยปีกว่าๆค่ะ เขาเนี่ยเจอกับหลายข้อหาด้วยกันนะคะ ทั้งกักขัง ลักพาตัวทารุณกรรมทางเพศและฆาตกรรมค่ะ ขณะที่สู้คดีในชั้นศาลเนี่ยมีรายงานว่าพอลเนี่ยด่าคาร่าว่าเธอนั้นไม่ใช่เหยื่อค่ะ แต่ร่วมก่อคดีกับเขาด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะพอลก็ถูกตัดสินให้มีความผิดทุกข้อกล่าวหาค่ะ และได้รับโทษให้จำคุกตลอดชีวิตค่ะ ก็ถือเป็นอันปิดฉากฆาตกรคู่รักที่ได้รับฉายาว่าเคนกับบาร์บี้ค่ะค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคดีฆาตกรรมสุดโหดที่เกิดขึ้นในแคนาดานะคะ จูเชื่อว่าคดีนี้ก็สอนอะไรหลาย ๆ อย่างให้กับเราเหมือนกัน สอนให้เรารู้ว่าไม่ควรมองคนแค่ภายนอกค่ะตำรวจเองนะคะก็มีโอกาสที่จะจับพออยู่หลายครั้งนะคะ แต่ก็เลือกที่จะปล่อยพอไปนะคะ เพียงเพราะว่าพอเนี่ยมีรูปลักษณ์หน้าตาที่ดูน่าเชื่อถือดูแบบดูไม่มีพิษไม่มีภัยอะ่ะซึ่งมันก็ทำให้หญิงสาวหลาย ๆ คนนะคะตกเป็นเหยื่อของเขานั่นเอง ปัญหาอีกอย่างที่สะท้อนผ่านตัวพอและคาร่านะคะ นั่นก็คือทั้งสองคนเนี่ยเกิดในครอบครัวที่มีปัญหาค่ะ มีการใช้ความรุนแรงภายในครอบครัวนะคะ ตอนเป็นเด็กเนี่ยมันก็เลยได้ซึมซับพฤติกรรมพ่อแม่มาเนี่ยมันก็ทำให้พอโตขึ้นมาเนี่ยแทนที่มันจะได้รับการแก้ไขนะคะ ก็นำพฤติกรรมนั้นเนี่ยไปใช้กับคนอื่นนะคะ จนทำลายชีวิตตัวเอง แล้วก็ทำลายคนที่เขาไม่เกี่ยวข้องด้วยนะคะ อันนี้ก็ฝากให้ทุกคนเนี่ยคิดเนาะว่าความรุนแรงมันไม่ใช่แบบทางออกที่ดีจริงๆนะคะ โอเคสำหรับ EP นี้ก็จบกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าใครชอบเนี่ยก็สามารถกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับกดติดตามให้พวกเราเยอะๆเนาะเป็นกำลังใจให้กับช่องปกรณัมด้วยนะคะ ค่ะสำหรับใครที่อยากให้จูเล่าเรื่องอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ